รุ่นต่อไปที่เราจะทำการแข่งขันกันครับ เป็น final 1ของสนาม 1 ครับ ในรุ่นของ Mini Rok กับ Rookie รุ่นที่มีรถแข่งเยอะที่สุดครับ ตอนนี้ครับ รถนั้นเริ่มมาเจาะแหมมีพริตตี้ด้วยครับ ป้าย 5 นาที รถก็นำมาวางที่ grid start ครับ ตามอันดับการ qualify ครับ จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าตามอันดับจบการแข่งขันในรอบ pre-final ครับ นี่ครับ พออัครพลเบเกอร์ครับ ในตำแหน่งสตาร์ทอันดับที่ 1 อันดับที่ 2 ครับ กวินครับจาก CRG Thailand เควินหรือกวินครับ ชื่อไทยก็คือกวินครับภาษาอังกฤษสะกดออกมาก็อ่านได้ว่าเควิน 99 ครับ พานุเสถียรมั่นคงครับ Maxima Motorsport 39 ยังไม่มาครับ สรานุราชมาที่หมายเลข 3 ครับ อาร์ตี้ครับ จาก NRT โอ้โห ฟราเลอนโซคาร์ดเนี่ยอ่านผิดขออภัยนะครับ 21 ครับณัฐจงประเสริฐครับ สิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์ และนี่หมายเลข 9 ครับพีระพงษ์พันธ์สุธรรมโนครับ จาก XF Racing และนี่ครับ วัชรนนท์บัณฑิตกฤษดาครับ สิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์ พัทรพลแก้วกาญจนเศรษฐ์ครับ DNA Racing Team by บ้านบ้าน บอส DNA ครับ คันนี้หมายเลข 15 ครับ ชนิดชาบุษราตระกูลครับจาก CRG หมายเลข 8 ครับ ลุกกาญจนาพิทักษ์ครับจาก 1000 Racing Team ภาคภูมิโตสัจจะครับจาก DRS Racing Team นี่หมายเลข 28 ครับกมลภูอนุชาติกุลครับ Maxima Motorsport Porsche Phuket ครับ หมายเลข 69 ครับ นาวินเดเซ่ครับจากไอมา หมายเลข 46 ครับณัฐวัฒน์สุธรรมโนครับจาก XF Racing โทบี้เกลครับจาก GCRG Thailand 52 ครับยูเจียนเพียเมสจาก Simo Racing ครับ หมายเลข 59 องค์อาจสีล้อมิสเตอร์พอจาก KC Racing Team หมายเลข 14 ครับศิรยากรฉ่ำใจหานครับจาก CRG Thailand หมายเลข 45 ครับ กาก้าสรวิทย์ปทุมสุวรรณครับจาก Manol Thailand and Next Card Racing หมายเลข 12 ครับนภาวรวิวัฒน์จาก Maxima Motorsport ครับ โอ้หมายเลข 1 ครับ ปัญญากรอารามรัศมีครับ มายิวยาเซอร์วิสครับ มีปัญหาในรอบ pre-final ครับสำหรับมายิว หมายเลข 64 ครับนี่ภูมิสิทธิ์กล่อมบรรจงครับน้องอินนะครับจาก NRT Racing Team หมายเลข 36 ครับกันตพัฒน์นรินทร์สุขสันติครับบ้านบ้านทีม อย่างที่บอกครับในรุ่นนี้รถเยอะจริงๆครับ กับจำนวนรถทั้งหมด 24 คันครับ การแข่งขันใน final สนามที่ 1 ของรุ่น Mini Rok กับ Rookie ครับจะแข่งขันกันทั้งหมด 13 รอบสนามครับ Start Engine ครับ กำลังจะเข้าสู่ Warm Up Lap ปล่อย Warm Up ครับ Warm Up Lap 1รอบสนามครับ และจะเข้าสู่ Formation Lap มีสตาร์ทไม่ติดครับอีนะหรือเปล่าติดแล้วครับ อีนะนี่ทายาทของเอปทูครับ มายิวทายาทของยาเซอร์วิสครับคุณพ่อที่สาย drag ทั้งคู่ คุณลูกก็มาวิ่งโกคาร์ทด้วยกันครับมาดู grid start อีกครั้งนึงครับอันดับที่ 1 นั้นเป็นกันตพัฒน์ครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ เอาอันดับที่ 1 ครับเป็นพอครับ เดี๋ยวรอ grid start สักครู่ อันนี้ถูกต้องแล้วครับอันดับที่1ครับพออัครพลครับอันดับที่2กวินอันดับที่3เป็นพานุครับอันดับที่4เป็นสรา อันดับที่5อาร์ตี้ครับ อันดับที่6นัทพัฒน์อันดับที่7เป็นธีระพงษ์พันธ์ครับอันดับที่8วัชรนนท์อันดับที่9เป็นพัทรพงศ์ อันดับที่10เป็นชนิชา อันดับที่11เป็นลุอันดับที่12ภาคภูมิครับ13เป็นกมลภู14นักวิน15เป็นณัฐวัฒน์16โทบิเกลครับ17ยูจีน18องอาจ19สิริยากรศิระยากรครับ20นั้นกาก้าสรวิทย์21เป็นนภา22เป็นปัญญากรครับ23เป็นภูมิสิทธิ์24เป็นกันตพัฒน์ สู่ formation lap ครับเดี๋ยวต้องตั้งแถวตั้งขบวนครับแถวตอน2แถว จับอันดับกันดีๆครับต้องเรียงตามอันดับในตำแหน่งของ ผลการแข่งขัน pre-final นะครับ เหมือนกับที่นำรถมาวางที่ grid เมื่อสักครู่ครับ รอดูครับสัญญาณไฟแดงดับไม่ดับ ดับแล้วครับออกสตาร์ทกลายเป็นอันดับที่2ขึ้นมานำครับเป็นพอครับ พอรถออกสตาร์ท carry speed ออกมาได้ดีกว่าครับขึ้นไปนำเป็นอันดับที่1ต้องดูด้านหลังครับมายิวครับเมื่อสักครู่หมวกเขียวๆขึ้นมาเดี๋ยวดูอีกทีครับว่าใครเป็นผู้นำครับ22ครับกวินครับ กวินนั้นขึ้นมาจากอันดับ2ครับแซงพอขึ้นไป พอแล้วหล่นไปอยู่อันดับที่2ครับตอนนี้กวินอาศัยช่วงสตาร์ทที่ดีกว่าครับ ขึ้นไปนำครับ1กับ2เริ่มมีระยะครับแต่3กับ4นั้นโอ้บี้ติดกันเลยครับสลากับพานุ โอ้เดี๋ยวจะมาเช็คอันดับกันอีกทีครับยังไม่เห็นเบอร์ชัดๆ วันไล่เลียงครับ อันดับ1กวินครับอันดับ2พรอันดับ3สลาครับอันดับ4พานุอันดับ5เป็นอาร์ตี้ครับ นี่ครับซาราครับ แสงพานุขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็กำลังไล่ขึ้นไปหาผู้นำแล้วครับ โอ้1กับ2นั้นก็มีระยะนิดนึงครับ3 4 5 6 7นี่ติดกันมาเลยครับดูครับด้านหลังนี่กลุ่มหลังเลยครับ โอ้ ผู้นำครับกวินครับโดนพอนั้นไล่มาตามครับขอคืนครับ โอ้แล้วดู3 4 5 6 7สิครับ มาทางตรงนี้ดูมีใครจะเปิดไหม ไม่มีใครเปิดครับแถวตอนเลี้ยงหนึ่งไปก่อน เอาเปิดลายอย่างนี้ระวังครับดีว่าออกมาปิดทันครับโดนสอดในไปแล้ว โดนสอดในขึ้นมาได้ไหม โค้งขวาครับ ดูครับ สราพานุอาร์ตี้ครับ39นี่สราครับแล้วพานุกับอาร์ตี้ไปตามหลังมาครับ แล้วก็ณภัทรครับจากสิงห์คันเหลืองครับ ตามมาอีกหนึ่งคัน อันดับ3 4 5 6ครับ1กับ2ยังคงเดิมครับเป็นกวินแล้วก็พอแม่พอเหมือนจะขึ้นขวาได้ยังขึ้นไม่ได้ครับ น่า carry speed มาเหมือนจะได้ลายในครับตรงนี้อีกหนึ่งครั้งก็ยังคงปิดลายได้ดีสำหรับกวินครับ ออกลายกว้างแล้วกลับเข้ามาปิดไว้ ต้องสร้างลายแซงแล้วครับสำหรับพอลโอ้ยแหม่สะดุด curve ครับ เสีย speed หน่อยแต่มาได้ในตรงนี้เฉยเลยครับสลับดอกเอาคืนได้ไหมไม่ได้ครับไม่ยอมซ้อนกลับเข้าในด้วยกวินอยู่ลายนอกนี่เสียเปรียบครับ แล้วมาพลิกตรงนี้ไม่ทันครับกลายเป็นว่าพอนั้นขึ้นไปนำเป็นระดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ไปเลือกลายผิดครับเมื่อสักครู่ ก่อนหน้านี้ปิดดีแล้วครับแต่ว่าแหมสุดท้ายพอนั้นก็หาช่องทะลุขึ้นไปจนได้ ต้องใจเย็นๆครับแล้วก็รอเอาคืนครับสำหรับกวิน รอบนั้นเหลืออีก10รอบครับผ่านตรงนี้ไปจะเหลือแค่9รอบสนาม อันดับ3นั้นเป็นสลาครับอันดับ4อาร์ตี้อันดับ5นั้นเป็นพานุแหมมีด้านหลังแซงขึ้นมาเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงครับ ซารายังกันไว้ได้ในอันดับที่3ครับแต่ว่าอาร์ตี้นั้นพร้อมที่จะเสียบตลอดเวลาโอ้โหแล้วมากันเป็นพวนด้านหลังครับหันซ้ายหันขวากันแล้ว โอ้ไม่รู้จะกันในหรือกันนอกดีครับเพราะตอนนี้นี่มากันทั้งนอกทั้งในครับดูครับอันดับ3 4 5 6 7นี่ ติดกันมาเป็นโบกี้รถไฟเลยครับ สลาเริ่มอยากจะหาระยะยืดออกมาครับสร้างช่องว่างให้กับตัวเองแต่ว่าอาร์ตี้นั้นไม่ปล่อยเลยครับ ดูครับอาร์ตี้นี่ตามติดมาเลยครับอ้าวแล้วแซงขึ้นมาได้1คันครับทัดแซงพานุขึ้นมาได้ ดูครับ อ๋อยังคงเดิมครับณทัศน์ยังอยู่ในอันดับที่6นี่ฮะตรงนี้มีทั้งลายนอกลายในครับซึ่งลายในนั้นมันจะไปบานตรงนี้เสีย speed หน่อยครับลายนอกอาจจะเสียบขึ้นมาได้ แต่ข้างหน้าเป็นโค้งขวาต่อเนื่องครับเสียบในขึ้นไปแล้วครับสวยครับสำหรับอาร์ตี้ โอ้อาศัยจังหวะเผลอของสราครับเสียบในแซงขึ้นมาครับ อย่างที่บอกครับลงทุนอ้อมนอกตั้งแต่โค้งก่อนหน้านี้ครับมา build speed เมื่อสักครู่เสียบเข้ามาได้แล้วขึ้นมา เป็นอันดับที่3แทนครับสำหรับอาร์ตี้ ตอนนี้เป็นอันดับที่3เป็นอาร์ตี้ครับแล้วก็ตามด้วยสราแล้วก็พานุครับ1กับ2ก็เริ่มมีระยะขาดไปครับ นี่หันหลังเช็คแล้วครับเนี่ยมีส่งซิกกันด้วยครับรู้แล้วนะว่ามา แซงขึ้นมาได้พยายามจะยืดหนีออกไปครับสำหรับอาร์ตี้ ต้องระวังครับในลายของ สลานั้นโค้งเมื่อสักครู่นี้จะบีบในไปสักหน่อยนึงครับ พอบีบในแล้ว speed ออกมันจะไม่ค่อยมีครับทำให้ข้างหลังมาแล้วครับ99พานุติดหลังสลามาอีกแล้ว ในขณะที่อาร์ตี้นั้นก็พยายามยืดออกไปครับ1กับ2นั้นอยู่ข้างหน้าครับแต่ค่อนข้างมีระยะแล้วตรงนี้ครับเอาอีกแล้วครับจะโดนเสียบในหรือเปล่าเรียบร้อยครับ โอ้เสียบในแล้วตรงนี้ กลายเป็นว่า พานุนั้นแซงขึ้นมาแล้วครับ พานุนั้นแซงอาร์ตี้ขึ้นมาอีกแล้วแซงสลาขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับครับพานุมาอยู่ในอันดับที่4ครับสลาหล่นมาอยู่อันดับที่5อีกโดนขาวดำเตือนครับหมายเลขอะไรไม่เห็นครับ หมายเลข55ครับ วัชรนนท์ครับโดนเตือนเรื่องมารยาทการขับขี่ครับ อาจจะเป็นช่วงชุลมุนครับรถมันติดติดกันโอ้โห ดูครับกลายเป็นว่าตอนนี้เกมมาอยู่ที่กลุ่มกลางนี่ครับ3 4 5 6 7ครับ สลานั้นหล่นมาจากอันดับที่3ตอนนี้มาอยู่อันดับที่5เอาและที่ขึ้นมาอีกหนึ่งคันครับ พีระพงษ์พันธ์ครับแรงขึ้นมาอีกหนึ่งคันโอ้สลาต้องตั้งสมาธิดีๆนะครับ ไม่งั้นจะโดนเก็บไปเรื่อยเลยครับ เนี่ยแหละครับมาแล้วครับแม่เกือบได้ในไปครับเผลอไม่ได้ครับสลาต้องระวังครับพีระพงษ์พันธ์ และไม่ได้มาคนเดียวครับพาณทัศน์มาด้วยครับพีระพงษ์พันธ์ เอาแล้วไปเปิดกว้างครับ สอดในมาจะได้คืนหรือเปล่าไม่ได้ครับกลายเป็นนี่ครับณทัศน์ขึ้นมาแทนครับณทัศน์ขึ้นมาแทนแล้ว เอา ข้างหลังเอามาอีกคันครับต้องปิดดีๆครับพีระพงษ์พันธ์ในคันแดงครับ สลานั้นกลับขึ้นมารักษา อันดับที่5อยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ณทัศน์มาไล่ติดอีกแล้วเหมือนกัน ดูครับ speed ยังไงณทัศน์ขึ้นขวา ข้างหน้าเป็นโค้งซ้ายครับเป็นลายของสลา แต่ตรงนี้เหมือน speed ของณทัศน์จะสูงกว่าครับ เปิดไม่เปิดเสียบไม่เสียบตามไปก่อนครับเดี๋ยวมาว่ากันทางตรงตรงนี้กินในมานิดๆครับ เอามีขาวดำ23ครับ กลับมาดูครับยังคงเป็นสลารักษาอันดับที่5ไว้ได้ครับ เอาแล้วยังไงครับมาตรงนี้พีระพงษ์พันธ์ขึ้นมาซอบอีกหนึ่งคันครับ ยังโดนบางลายไว้เป็นลายของณทัศน์ เอาแล้วหมายเลข55วัชรนนท์ก็ขึ้นมาด้วยครับเอาละครับตอนนี้กลุ่มกลางนี่ลุงตุงนังครับ คนที่รับบทหนักน่าจะเป็นสลาครับเพราะว่าโหข้างหลังนี่ กดดันกันมาหนักเหลือเกินแล้วก็มากันทีหลายคันเลย ครับในอันดับที่5เนี่ยหันขวาเจอณทัศน์ขึ้นขวาข้างหน้าโค้งซ้ายจะรอสอดรอช้อนไหม ตรงนี้ speed รถของณทัศน์เบอร์21นั้นจะเร็วกว่าครับดูครับ แล้วเดี๋ยวถ้าแต่งมาตรงนี้นี่เข้าทางตรงครับ ดูกลุ่มหลังครับแม่เปิดขวามาครับธีรพงษ์พันธ์ยังขึ้นไม่ได้อุ้ยปาดกันอย่างนี้หวาดเสียวครับ ธีรพงษ์พันธ์นี่พยายามลองขึ้นขวาดูครับรู้ว่าเข้าไม่ได้กลับเข้าลายนอกเหมือนเดิมครับ เอาพีระพงษ์พันธ์ไปเปิดครับ วัชรนนท์กลายเป็นเสียบขึ้นมาแทนเลย หล่นไปอยู่ด้านหลังครับ ผู้นำยังคงเป็นหมายเลข 20 นะครับพออันดับที่ 2 เป็นกวินครับอันดับที่ 3 อาร์ตี้อันดับที่ 4 พานุครับ แต่อันดับที่ 5 นี่เปลี่ยนแปลงบ่อยครับแล้วก็กำลังโดนกดดันเยอะเลยทีเดียวสำหรับสลา นี่ครับผู้นำครับอันดับที่ 1 พอลกวินอาร์ตี้และพานุและนี่สลาครับสลานี่ชวนเพื่อนมาเต็มเลยครับ เพื่อนรักด้วยครับไม่ยอมปล่อยเลยไปไหนไปกันครับ ตรงนี้สลับลายออกมาปิดลายนอกครับสำหรับสลา อาทัศน์ก็ยังใจเย็นไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่2รอบสุดท้ายครับพยายามขึ้นลายนอกตรงนี้แหม oversteer ไปหน่อย สอดในเข้ามาตรงนี้ไม่ทันครับยังปิดลายไว้ได้ดีครับสำหรับสลาแต่ว่าดูครับกันชนท้ายถึงแล้วครับ โอ้ยังสลับลายอ้าวที่แทรกในขึ้นมาวัชรนนท์ครับ55เสียบทะลุกลางป้องขึ้นมาครับแล้วเข้ามาตรงนี้จะเข้ามาอ้าวสลับที่กับณทัศน์แล้วครับวัชรนนท์ขึ้นมาอันดับที่6แทนครับเราจะ ขึ้นไปไล่สลาดูบ้างเปิดขวาออกมาตรงนี้ สลากันลายในไว้ครับ แล้วก็ยังแหมทำได้ดีครับ รักษาอันดับที่5แหมสลานี่มาเหนียวแน่นในอันดับที่5ครับใส่ขณะที่ผู้นำนั้นรับป้ายรอบสุดท้ายไปแล้วครับ โอ้สลานี่หันมาทีไรก็เจอเหลืองครับเปลี่ยนจากเหลืองณทัศน์เป็นเหลืองวัชรนนท์ครับตอนนี้ พัดกันขึ้นไปไล่ดูบ้างครับ โอ้ถ้าอย่างนี้ผมว่าลำบากครับ สลาค่อนข้างเหนียวครับตอนนี้ในขณะที่ผู้นำครับพอครับ พอลลี่ในกองเชียร์ก็เชียร์กันอยู่ครับ พอ อาศัยจังหวะ ออกสตาร์ท ไม่ดีเท่าไหร่ครับโดนวินไปครับแล้วก็มาเอาคืนได้ในรอบที่3ครับหลังจากนั้นก็กลับเป็นผู้นำยาวเลยครับ และตอนนี้ถึงโค้งสุดท้ายสำหรับพอแล้วครับ รับแชมป์ใน final สนามที่1ไปเรียบร้อยครับ พออัครพลเบเกอร์ครับ อันดับที่2ก็วินครับอันดับที่3อาร์ตี้อันดับที่4เป็นพานุครับและอันดับที่5นั้นเอาจนได้ครับสรา วัชรนนท์อันดับที่6ครับณัฐัฒน์อันดับที่7ธีรพงษ์พันธ์นั้นอันดับที่8โทบี้อันดับที่9ครับชนิชานั้นอันดับที่10ครับ จบการแข่งขันใน final 1ของสนาม1เรียบร้อยครับในรุ่นของ Mini Rok กับ Rookie ครับ ก็เป็นพออัครพลเบเกอร์ครับ รับ แชมป์ในสนามนี้ไป เก็บคะแนนสะสมเต็มใน1สนามครับ เราไปชมไฮไลท์การแข่งขันในรอบ final ที่1ของรุ่น Mini Rok กับ Rookie กันครับ ผลการแข่งขันในรุ่นของ Mini Rok กับ Rookie ใน final 1ครับอันดับที่1พออัครพลครับอันดับที่2กวินอันดับที่3อาร์ตี้ครับอันดับที่4พานุและอันดับที่5สราอนุราชครับ